เผ็ดเนาะ
เฮกะขาดเบิดเลยนะ ได้สิได้บ่
มาลุ้นกันว่าสิได้ปู เอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาว มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะ กับบรรยากาศที่เที่ยงๆ เลยเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาหนองปลา มากับสาวนัดเนาะ
สบายดีทุกคน ฝากช่องหน่อยเด้อ น้องนัดสาวลาว
ฝากไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อ ปลาเฮาก็ใกล้สิบกเนาะ ทางน่ะหกกับหกมันเลยเอาปลายากเนาะ แม่ข้อยก็สิเป็นคนทางนี่ พ่อกับน้องก็สิงมเนาะ
โอ้ย เฮากะโหลแหละ เพื่อมันสิค้าง
น้องก็สิห้าวแฮ นี่เฮาได้ปลาขึ้นมาแล้วเนาะ น้องชายข้อยเอาขึ้นมาแล้ว
โตใหญ่อีหลี
ใหญ่เติบ
ปลายังอันนี้
ปลาใน
ปลาใน
ถึงหนองมันสิน้อยแท้เนาะ แต่ปลาเฮาก็มีคุณภาพอยู่ได้
โตบักใหญ่พี่น้อง
สาวนัดเพิ่นจับขึ้นมา
เรียบร้อยจ้า
น้องเพิ่นเอาปลาไปปล่อยเนาะ ปลาใหญ่ๆ อะ ใส่หนอง
ไปเด้อ
ใส่แยง
น้ำมันเป็นถ่านเลยเด้อ
เฮาก็สิลองมาตึกแหเนาะ ว่าสิได้กันอยู่บ่ ไปเบิ่ง
เผ็ดเนาะ
แหกะขาดเบิดเลยนะ ได้สิได้บ่
มาลุ้นกันว่าสิได้ปู เอ้ย สิได้ปลาหรือสิได้ปี
โอ้ ห่านของเลยเห็นบ่ ออกแล้วปลา บ่ได้ดอก แหมันของ ลาวเด้ ได้เป่า
นี่นะจ๊ะ
วันนี้เราก็สิมาตัดไม้หีบปิ้งปลาเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็นั่งไว้สิแล้วก็สิตัดเนาะ ฟ้าก็บ่เข้า เฮ็ดยับเด้อ
เรียบร้อยของกู ขาดแต่ปิ้งปลาบัด ตอนนี้สาวปูกำลังตัดไม้หีบ เพื่อเฮาสิปิ้งปลา ไฟเฮากะดังลุกเป็นที่เรียบร้อย
ให้มันยาวๆ เป็น
พอลงเกมนี้แหละ
นี่
ปลาปากให้หน่อย
เขาก็ใส่เกลือลงไปเนาะ
ปลานิ่นมนต้มแท้
ใส่อยู่บ่เป็นนัว
นี่ ข้าวเย็น
ใส่แล้วมันก็เป็นนัวแล้ว
นี่ข้าวเย็น
ไผ่ฮ้อนกินได้ไหมข้าวเย็นนะ <laughs> ไผ่ฮ้อนกินข้าวเย็นเด้อ นะเอาไปใส่ ผงวิเศษหรือว่าเป็นนัวเนาะ
ปีเก่าปลาคอใหญ่โทษ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
เดือนละ 200,000
พอแล้วใส่
หัวใส่ก็อันนั้นไม่กิน
บัดนี้เราก็สิเอาปลาใส่ไม้หีบแล้วก็สิไปปิ้งเนาะบัดนี้ โอ้ยบ่แม่นเฮ็ดผิดเลยเอาตัวน้อยลงก่อนเอาตัวใหญ่ เผื่อมันบ่รอดออกมาเนาะ นี่
แม่ว่าตอกสิกะ
ขันมัดได้ลูกหล่าเอ้ย
ได้
นี่ เรียบ
จักโต
โอ้ยไปหมดได้ได
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว
้ ขนาดจับมันในอุแต่มันยัง
ให้รู้ นี่เนาะ ประมาณนี้เนาะ ไปบ่ บิดทำไม บิดไปทางไหนนะ
มันไม่ได้เอาคลิปลงแต่หงจะว่าบ่มีคนเบิ่ง
นี่ อยู่ข้างได้มันจะสิเหมาะสม ทางนี้เนาะนี่เราก็สิได้ เอียงเอียงมานี่เนาะสุกอยู่ดอก
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ปิด
เอาว่ามัน
เด้อพ่อแม่พี่น้องกินปิ้งปลานำกันเด้อผู้ใดก็ออกไปเลยเหลือแต่เราผู้เดียวเนาะมันกินหลาย
อย่ากินปิ้งปลา
นี่แหละเบิดแหละ
ตรอนมึงเอ้ยปลาพอให้กินปลาไปเองไทยแล้วมั้ง กินปิ้งปลากินมาเฮบเท่านั้นแหละ
คลิปนี้ก็ได้จบเพียงเท่านี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สปูเฮ็ดคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อ